ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ ก็มาพบกับแนวข้อสอบนะครับในการเตรียมสอบเข้า ม.สี่ นะครับในโรงเรียนดังๆทั่วประเทศนะครับกับกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาพบกับแนวข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับในเรื่องที่สองนะครับก็คือ EP สอง นะครับ เรื่องพหุนามและทฤษฎีเศษเหลือนะครับสำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอเป็นข้อที่สิบครับ ครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปนะครับเหมือนเดิมนะครับหลังจากจบแนวข้อสอบข้อที่สิบนี้แล้วสามารถคลิกดูแนวข้อสอบในข้อที่สิบเอ็ดข้อต่อไปในท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ครับมาพบกับแนวข้อสอบข้อนี้กันเลยนะครับ โจทย์คำถามนะครับถ้า ในวงเล็บ x บวกหนึ่งคูณกับในวงเล็บ x ลบห้าแล้วทั้งหมดบวก m สามารถจัดอยู่ในรูป ในวงเล็บ x ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองแล้ว k บวก m ตรงกับข้อใดนะครับก็จะมีช้อยเลือกอยู่สี่ช้อยเลือกนะครับตัวเลือกที่หนึ่งตอบสิบห้าตัวเลือกที่สองตอบสิบเอ็ดตัวเลือกที่สามตอบสิบและก็ตัวเลือกที่แปดเอ่อโทษนะตัวเลือกที่สี่ตอบแปดนะครับ จากแนวความคิดนะครับในโจทย์ปัญหาข้อนี้เราก็จะหาผลคูณของพหุนามนะครับ แล้วก็จะมานำมาเทียบสัมประสิทธิ์นะครับก็จะทำให้แก้โจทย์ปัญหา ข้อนี้ได้ง่ายเราไปพิจารณากันเลยนะครับ ครับจากโจทย์นะครับก็คือในวงเล็บ x บวกหนึ่งคูณกับในวงเล็บ x ลบห้าทั้งหมดบวกด้วย m อย่างนี้นะครับ เราก็จัดการคูณเลยนะครับวงแรกเล็บทั้งสองวงเล็บคือ x บวกหนึ่งกับ x ลบห้านะครับก็จะได้ x กำลังสองลบ สี่ x ลบห้า แล้วค่อยบวกกับ m ตรงนี้ในการคูณน้องๆก็คงจะชัดเจนนะครับ x ทบทวนเลยนะครับ x คูณ x จะได้ x กำลังสอง x คูณลบห้าได้ลบ ห้า x เราเก็บไว้จากนั้นเรานำหนึ่งไปคูณบ้างหนึ่งคูณ x ก็ได้ หนึ่ง x หนึ่ง x ไปหักล้างกับ ลบ ห้า x ก็จะเหลือลบ สี่ x ชัดเจนนะครับจากนั้นนำหนึ่งไปคูณกับลบห้าก็จะได้ลบห้าอย่างนี้แล้วทั้งหมดก็ไปบวกกับ m นี่คือสมการในโจทย์ที่เราได้นะครับแต่ทีนี้เราจะไปพิจารณาสมการในวงเล็บ x ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับในรูปของผลต่างกำลังสองของผลต่างนั่นเองนะครับมันก็จะได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมครับเพราะหน้าคือ x ก็ได้ x กำลังสองหลังคือ k นะครับลบสองหน้าหลังก็ได้สอง xk หรือลบ สอง เค เอ็กซ์ ก็อันเดียวกันนะครับเราก็จะนำค่าคงที่ขึ้นก่อนนะครับคือลบ สอง เค ตามด้วยตัวแปร x นั่นเองและบวกด้วยหลังก็คือ k ยกกำลังสองนั่นเองหลังกำลังสองชัดเจนนะครับ จากนั้นเราก็จะแก้สมการตรงนี้โดยการเทียบสัมประสิทธิ์ไปพิจารณากันเลยนะครับ ในการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับดูสัมประสิทธิ์ของ x นะครับสัมประสิทธิ์ของ x ในบรรทัดบนก็จะได้ลบสี่สัมประสิทธิ์ของ x ในบรรทัดล่างก็จะได้ลบ สอง เค สรุปนะครับลบ สอง เค ก็จะเท่ากับลบสี่อย่างนี้มันตัวแปร k ก็จะหลุดออกมาก่อนนะครับแก้สมการ k ได้สองอย่างนี้ชัดเจนนะครับต่อไปเราไปดูนะครับโดยการเทียบสัมประสิทธิ์ค่าคงที่ครับตรงนี้ค่าคงที่บรรทัดบนก็คือลบห้าบวก m ทีนี้ค่าคงที่ในบรรทัดที่สองก็คือ k กำลังสองเพราะฉะนั้นเจ้า k กำลังสองตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลบห้าบวก m ใช่ไหมครับ k กำลังสองเท่ากับลบห้าบวก m แต่ k คือสองเราคำนวณเลยนะครับ k กำลังสองคือสองยกกำลังสอง สอง สองเป็นสี่ก็ได้สี่เท่ากับลบ ห้า m อย่างนี้นะครับแก้สมการ m ครับก็จะได้เก้าชัดเจนนะครับเมื่อเรารู้ค่า k และก็ค่า m แล้วเราก็จะหา k บวก m ได้เลยนะครับแทนค่า k เป็นสอง m เป็นเก้า สองบวกเก้าก็ได้สิบเอ็ดครับก็จะได้ข้อคำถามข้อนี้ก็ได้คำตอบง่ายๆอย่างนี้นะครับไปพิจารณาคำตอบกันเลยนะครับครับจากโจทย์นะครับเราจะไปพิจารณาค่า k บวก m ตามที่ได้หาไว้แล้วคือสิบเอ็ดก็ตรงกับช้อยเลือกที่สองชัดเจนไหมครับโจทย์ในข้อนี้นะครับมองดูโจทย์เผินๆถ้าเราไม่คุ้นเคยจะมองเป็นโจทย์ยากนะครับแต่ถ้าน้องๆหนูๆนะครับฝึกทำบ่อยๆหรือเห็นโจทย์ปัญหาอย่างนี้บ่อยๆก็จะกลายเป็นโจทย์ง่ายนะครับการแก้สมการประเภทนี้เราใช้วิธีการแก้โดยเทียบสัมประสิทธิ์นะครับชัดเจนนะครับครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอฝากคำคมไว้นะครับคิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปนะครับและที่สำคัญนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคนละแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับก็สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องไปนะครับก็คือเตรียมสอบเข้า ม.สี่ นะครับในวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องที่สองก็คือ อี พี สอง ข้อที่สิบเอ็ดหรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ